สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้า sompit ไปเลาะป่าเมื่อวานนี่ กะ ได้ เห็ด chicken of the woods เขาเอิ้น chicken of the woods มาเมื่อวานนี่ เอามาซ้ำนี่แหละ พอได้กิน เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ของแท้ค่ะบ่มียาง ป้า sompit กินมาห้าปีแล้วขอนนี่ตอนนี้ นะคะเนาะถ้าแม่นของของบ่แม่นสิกินบ่ได้มันสิมียาง ยามเฮาฝาดเฮาฝานเนาะค่ะ อันนี้ป้าเฮ็ดเบิ่งแล้วซุแนวแล้วเพราะว่าป้ากินมาขอนี้มาห้าปีแล้วค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะพี่น้องก็สิป้าก็สิทอดสู่กินเนาะค่ะเนาะ สิไอ ทอดใส่เอ่อ หัวหอมกับอัน กระเทียมเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้า sompit สิลวกซะก่อนแล้วจั่งค่อยสิผัดเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ